คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมเป็นการหาที่มาของรูปภาพรูปนี้ครับ รูปภาพดังกล่าวนี้นะครับผมมีคนเนี่ยทำการส่งเข้ามาในแชท โดยรูปภาพดังกล่าวนะครับผมมีการใส่ข้อความว่ามันคิดอย่างไรกับประเทศไทย โดยผู้ที่ส่งข้อความมาถามผมนะครับผมเขานั้นได้ทำการถามคนโพสต์แล้วคนโพสต์บอกว่าคนที่เผาคือมุสลิม เป็นพวกอิสลาม แล้วเขาก็ได้ทำการถามผมว่ามันจริงไหมพร้อมกับส่งลิงก์โดยที่เขานั้นบอกว่าอันเนี้ยเป็นลิงก์ที่คนนั้นส่งให้เขาดูเป็นหลักฐานเป็นเรื่องจริงใช่ไหม และเมื่อผมกดลิงก์นั้นดูนะครับผมก็เจอกับโพสต์นี้ครับกลุ่มโจรใต้เหิมเกิมหนักเผาธงชาติไทยโอร้องยินดีพร้อมโฆษณาปลุกปั่นพี่น้อง3จังหวัดทุกคนครับใครมีธงชาติไทยติดอยู่ที่บ้านเผาเลยครับเพราะธงชาติไทยไม่ใช่ของเราสู้ครับพี่น้องชาวปาตานีเราทุกคนเราไม่อยากอยู่ใต้กาเฟสซีแยอีกแล้วในเมื่อมันบอกไม่ใช่คนไทยก็จัดหนักสิครับและเมื่อผมอ่านข้อความทั้งหมดดูลิงก์เรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ทำเลยก็คือเอารูปภาพนั้นไปค้นหาในระบบข้อมูลนะครับผมปรากฏว่ารูปภาพดังกล่าวนะครับผมไม่ได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยหรือว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้และไม่ได้เกิดวันนี้พรุ่งนี้หรือเมื่อวานหรือเมื่อ2เดือน3เดือน4เดือน6เดือนก่อนแต่รูปภาพดังกล่าวนะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่29มกราคมปีพ.ศ. 2546 รูปภาพดังกล่าวนะครับเป็นการจลาจลเผาสถานทูตไทยในกัมพูชาเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเมื่อชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งบุกเข้าสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญเพื่อทำการเผาธงชาติไทยเหยียบย่ำพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และทำลายข้าวของในสถานทูตแสดงความโกรธแค้นต่อประเทศไทยหลังมีข่าวลือออกมาว่านักแสดงชาวไทยคนหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์ว่าเกลียดคนเขมรเพราะเป็นชาติที่ขโมยนครวัดไปข่าวลือที่สร้างความบาดหมางนี้ปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในหนังสือพิมพ์รัศมีอังกอร์ฉบับวันที่ 18 มกราคม 2546 เนื้อความเผยถึงเหตุการณ์ที่นักแสดงคนหนึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับรายการโทรทัศน์ผู้ถามได้สัมภาษณ์นักแสดงหญิงคนนั้นว่าเกลียดอะไรมากที่สุดในโลกเธอจึงตอบกลับไปว่าเกลียดคนเขมรเหมือนเกลียดหมาเพราะชาวเขมรขโมยนครวัดไปจากไทยและเมื่อถามว่าเธอจะเดินทางไปกัมพูชาหรือเล่นละครที่กัมพูชาที่เป็นผู้สร้างหรือไม่ดาราสาวไทยก็ตอบว่าจะเล่นก็ต่อเมื่อเขมรยอมคืนนครวัดให้แก่ไทยและรูปภาพเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับผมไม่ได้มีแต่เพียงหน้าเว็บเท่านั้นมีการลงหนังสือพิมพ์ของไทยโพสต์อีกด้วยรูปภาพที่ผมนั้นนะขึ้นให้ทุกคนดูตอนนี้นะครับผมทางด้านซ้ายกับทางด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นรูปรูปเดียวกันที่ปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์ของไทยโพสต์สรุปแล้วก็คือรูปภาพที่เขานั้นนะแอบอ้างบอกว่าเนี่ยมันเป็นการกระทำของโจรใต้นะที่ไปเผาธงชาตินะรูปภาพดังกล่าวนะครับผมไม่ใช่การกระทำของโจรใต้หรือว่าเกิดขึ้นในประเทศไทยและทั้งหมดทั้งมวลก็คือข้อมูลที่ผมรวบรวมมาเสนอให้กับทุกท่านได้เห็นได้ดูแล้วก็ได้รับทราบนะครับส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สามารถไปหาหลักฐานดูได้ด้วยตัวเองนะครับผมเข้าไปที่ Google ก็ได้ครับผมแล้วก็พิมพ์ว่าเผาสถานทูตไทยก็จะเจอกับข้อมูลเว็บไซต์อ้างอิงต่างๆมากมายเลยครับสำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.